วันนี้พามาเปิดคลิปข้างนอกนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คิมโปนะ เป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่นะ เพิ่งเปิดแบบไม่นานอะแล้วคนก็จะแบบแห่กันเข้ามาเยอะมาก แล้วคือเนี่ยเราตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะ เราตื่นตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเลยเพื่อแบบจะได้มาเป็นคิวแรกๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ
เข้ามาที่ด้านในนะคะ เราก็เริ่มที่การวัดอุณหภูมิกันก่อนเลยนะ แล้วก็เริ่มหาที่นั่งค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบโปร่งโล่งสบาย คือรู้สึกแบบไม่แออัดเลยนะคะ ประเภทเครื่องดื่มคือมีหลายอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นนม กาแฟ สมูทตี้นะคะ ของหวานก็มีมาการอง เค้ก เค้กเขาอะมีหลายหน้ามากเลยนะ คือแบบน่ากินทุกอันเลยนะคะ ส่วนขนมปังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไส้คาวไส้หวานคือมีเยอะแยะเต็มไปหมดอะตอนระหว่างที่เรานั่งอยู่ในนั้นน่ะก็มีแต่กลิ่นขนมปังหอมคือแบบทำให้อยากกินตลอดเวลาเลยนะคะใครชอบแบบไหนเมนูไหนก็คือมองเล็งไว้ได้เลยนะถ้าประเทศเปิดก็มานะคะที่นี่มันเป็นสถานที่ที่แบบฮิตมากๆในช่วงนี้ของเมืองคิมโปเลยค่ะนี่ก็เป็นทาร์ตนะคะอ่ะถึงเวลาตักของเราแล้วค่ะวันนี้ขอเลือกกินที่เมนู signature นะคะขนมปังกระเทียมเขาบอกว่าถ้าเจอเนี่ยต้องรีบหยิบชิมก่อนเลยค่ะเพราะว่าหมดเร็วมากๆและอีกหนึ่งชิ้นค่ะก้อนนี้น่ารักมากๆส่วนเมนูเครื่องดื่มนะคะเราขอสั่งเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะเพราะว่าส่วนตัวไม่ทานกาแฟค่ะและที่เกาหลีวิธีการจ่ายเงินเขาสะดวกมากจริงๆไม่ค่อยจำเป็นต้องพกเงินสดเท่าไหร่การ์ดใบเดียวคือไปได้ทุกที่ออกจากบ้านได้แล้วค่ะไปต่อไปเราไปชิมกัน
ได้แล้วนะคะ เมนูของเรา signature เลยเป็นขนมปังกระเทียม คือที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคลมตัวเองนิดนึงว่าเออแบบคล้ายๆโรงงานทำขนมปัง งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง ดูความฉ่ำฉ่ำของเนื้อครีมอืมคือแบบไส้กระเทียมฉ่ำมาก ดีอ่ะ สวยไหมเนี่ย เขามีชื่อของ artist บอกด้วยนะคะว่าภาพนี้วาดตอนปีอะไรใครเป็นคนวาด แล้วก็รูปสุดท้ายหน้าตาแอบน่ากลัว เออ ตอนนี้นะคะเราก็ทานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับเข้าไปในโซลกันแล้วนะคะแล้วก็ตอนเนี้ยคือแบบหารถยากมากเดี๋ยวเราจะต้องเรียกแท็กซี่จากแอปนะให้แบบมารับเราที่ร้านคาเฟ่นี้นะคะ
สำหรับการเดินทางนะคะก็มาได้โดยใช้รถไฟและรถแท็กซี่นะประเทศเปิดเมื่อไหร่ต้องตามมากันนะคะ
วันนี้ก็แยกกับเพื่อนแล้วนะขอช้อปปิ้งหน่อยละกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาซื้อของกันในที่ฮยอนแดแพ็คควาจอม มีสั่งของไว้นิดนึงเดี๋ยวแวะเข้าไปรับก่อนนะคะ ของที่ไปรับมาค่ะได้แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปเปิดกล่องกันนะว่าอาทิตย์นี้ซื้ออะไรไปกันบ้าง
ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในโซลกันแล้วนะคะแล้วก็อยู่ข้างนอกนานๆอากาศเย็นๆนะก็เสียงก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะก็จะอู้ๆนิดนึงนะ ในวีคนี้นะคะ ดิฉันก็ซื้อมาหลายอย่างมากแล้วก็เดินเข้าห้างมาก็คือ <laughs> อย่างแรกที่ได้คือสิ่งนี้ ตั้งแต่ อันนี้ก็คือแมสหน้ากากอนามัยที่ ที่คนเกาหลีใช้เยอะคนเกาหลีให้ความสำคัญกับการใส่แมสมากใช่ไหมเพราะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนแบบชิ้นถึงสองชิ้นเพราะฉะนั้นการดีไซน์ต่างๆคุณภาพอะไรต่างๆของเขาอ่ะค่อนข้าง concern เรื่องนี้มากๆเลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะเดี๋ยวขอใช้ก่อนนะ และตัวต่อมา ตัวนี้นี่เลยค่ะตัวนี้เป็นโทนเนอร์ essence นะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของใหม่ที่ที่แบบเพิ่งออกคือมันออกมาสักพักแล้วแต่เรียกว่าเป็นตัวนิยมตลอดเวลาแล้วก็เพื่อนหลายๆคนก็แนะนำว่าแบบใช้ดีใช้แล้วผิว glow เออเป็น essence ที่เนื้อ glow ยังไงเดี๋ยวมาบอกนะคะและตัวต่อมา จันแดน ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มวิตามินซีเข้มข้นมากๆนะที่เขาบอกว่าแบบรอยสิวพวกแบบรอยดำรอยแดงนี่คือหายเร็วมากนะคะแล้วก็แบบกลิ่นค่อนข้างที่จะสดชื่นเดี๋ยวมาลองใช้ก่อนว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม และตัวต่อมาค่ะตัวนี้คือแบบดูรีวิวมาเยอะมากแบบยิ่งดูยิ่งชอบตัวนี้ก็คือเป็นครีมกันแดดนะที่แบบทาแล้วแบบผิว glow ฉ่ำแต่งหน้าติดดีหน้าสว่างขาวใสเดี๋ยวเป็นแบบนั้นจริงๆไหมเดี๋ยวมา test ให้ดูค่ะคือสินค้าคร่าวๆนะคะที่เราซื้อกันในอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังว่าแต่ละตัวใช้แล้วมันเป็นยังไงก็คือเจอกันในคลิปต่อๆไปนะของการรีวิวแล้วก็ตอนเนี้ยขอพักเสียงก่อนเดี๋ยวเราเจอกันนะในวันต่อไปจ้า
오늘 돈가스 먹으러 가자
베이컨 라이스? 허니 베이컨 라이스가 어디죠? 네, 크림 파스타. 그리고 베이컨 라이스. 그리고
그리고 황금 어,
이서 씨 올 때까지 기다리고 같이 먹, 먹을게요.
아, 주세요.
네, 빨리 와요. 네. 네.
어떤 느낌?
내 손 한국에서 단 친구들이랑 밥 먹게.
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการกินอาหารกับเพื่อนในมื้อแรกคือพวกนางขอบคุณเราใหญ่เลยที่ชวนออกมาทานอาหารก่อนเพราะไม่มีใครเริ่มพูดสักทีแล้วเดี๋ยวติดตามนะว่าหลังจากนั้นเรากับเพื่อนจะไปทำอะไรกันอีกนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะอันยอง